บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ต่อไปนะคะเรามาเรียนใน Unit 5 What's that? ต่อไปเรามาเรียนบทที่ 5 นะคะ หัวข้อเรื่อง What's that? แปลว่าอะไรคะ What's that? แปลว่านั่นคืออะไร โอเค อ่านตาม teacher นะคะ What's that? รูปที่ 1 นะคะ What's that? แปลว่านั่นคืออะไร It's a blue desk. แปลว่านั่นมันคือโต๊ะสีน้ำเงิน ต่อไปรูปที่ 2 นะคะ What's that? นั่นคืออะไร It's a red chair. มันคือเก้าอี้สีแดง ต่อไปรูปที่ 3 ค่ะ What's that? นั่นคืออะไร It's a book. มันคือสมุด สมุดหรือหนังสือก็ได้นะคะ ต่อไปรูปที่ 4 Is that a green cat? นั่นคือแมวสีเขียวใช่หรือไม่ รูปที่ 4 นะคะ Is that a green cat? นั่นคือแมวสีเขียวใช่หรือไม่ Yes, it is. ใช่ It's a green cat. มันคือแมวสีเขียว ต่อไปรูปที่ 5 นะคะ The cat isn't green. The cat isn't green. แมวตัวนั้นไม่ใช่สีเขียว The cat isn't green. แมวตัวนั้นไม่ใช่สีเขียว ต่อไปรูปที่ 6 Yes, it is. ใช่ แมวตัวนั้นคือสีเขียว ประโยคนี้ประมาณว่า Yes, it is. ใช่ แมวตัวนั้นคือสีเขียว ต่อไปโทนี่บอกว่า Oh, go go. Go go เปลี่ยนสีแมวนะคะ จากสีขาว สีเทากลายเป็นสีเขียว โอเค นี่คือความหมายนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนคลิปเพื่อฟังความหมายอีกรอบหนึ่งได้นะคะ โอเค ต่อไป Now let's take a look at the vocabulary on page 24. Vocabulary on page 24. Listen and say. ฟังและอ่านตามนะคะ หลังจากนั้นจะให้นักเรียนเขียนความหมายด้วยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมดินสอ Please prepare your pencil to write the meaning of the vocabulary on page 24. The first word, bed. B E D, bed. แปลว่าเตียง The next one, the word mirror. M I R R O R, mirror แปลว่ากระจก กระจก The next one. The next one, the word pillow. P I L L O W, pillow แปลว่า หมอน หมอน The next word, blanket. Blanket แปลว่า ผ้าห่ม Blanket แปลว่า ผ้าห่ม The next word, the word window. Window แปลว่า หน้าต่าง Window แปลว่า หน้าต่าง ต่อไปนะคะ door. Door ประตูคำไหนที่นักเรียนทราบความหมายแล้วก็ไม่ต้องเขียนความหมายก็ได้นะคะ โอเค The next word, clock. Clock แปลว่า นาฬิกา Clock แปลว่า นาฬิกานะคะ The next word, lamp. Lamp ก็คือโคมไฟ Lamp ก็คือโคมไฟ โอเค ต่อไปนะคะ Target เรายังอยู่ในหน้า 24 นะคะ Target. Listen and say. โอเค ให้นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ What's that? It's a pink lamp. อีกครั้งหนึ่งนะคะ What's that? It's a pink lamp. What's that แปลว่า นั่นคืออะไร It's a pink lamp แปลว่า มันคือโคมไฟสีชมพู ต่อไปรูปที่สอง Is that a brown door? Is that a brown door? แปลว่า นั่นคือประตูสีน้ำตาลใช่หรือไม่ อ่านตาม teacher นะคะ Is that a brown door?
นั่นคือประตูสีน้ำตาลใช่หรือไม่ ตอบว่า Yes, it is. แปลว่าใช่นะคะ มันคือประตูสีน้ำตาล Yes, it is. ต่อไปรูปที่ 3 รูปสุดท้าย Is that a black pillow? นั่นคือหมอนสีดำใช่หรือไม่ Is that a black pillow? No, it isn't. ไม่ มันไม่ใช่นะคะ No, it isn't. It's a white pillow. It's a white pillow. ก็คือมันคือหมอนสีขาว โอเคนะคะ นี่คือความหมายหน้า 23 กับหน้า 24 ค่ะ